พี่ฟ้าได้ยาแล้ว เดี๋ยวก็หาย แอดไปด้วยไหมคะ มีแอดนโมกับแอดพี่แอมไปรอที่สนามบินแล้ว ฝั่งนี้เดี๋ยวก็ตามไปจ้าเราไม่ใช่แอดนะ เรามาช่วยไลฟ์เฉยๆ วันนี้อันมีฝนโอเค เครื่องออกกี่โมงเครื่องออกสิบโมงห้าสิบห้าค่ะ boarding น่าจะสิบโมงสิบห้า น้องชาไม่ได้ไปค่ะ วันนี้ไปแค่ทีน่ากับพี่ฟ้า ได้ยาแล้ว แต่แต่พี่ฟ้าต้องกินด้วย พี่ฟ้าชอบดื้อจะจับจีนะ จะจับจีนะ อุ้ยอุ้ยหล่อครับ ให้นอน
รักเด็กแล้ว
ไอ้นางงามรักเด็ก เฮ้ยมันเห็นคนอื่นได้ไหมอะ
พี่สวยจะกล้องทำเลยกล้องเป็นอะไรไม่รู้